ข้าวหอมจะเข้าไปดูลิงกระรอกค่ะ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย ตัวเล็กเดี๋ยว พร้อมนะครับตัวเล็กเข้ามาเลยลูก
ค่ะ
ลงมา
เต็มเลยค่ะ
ไป
นี่ค่ะ อุ้ยเกาะยายจ๋าด้วยค่ะ
ตัวเล็กเดี๋ยวตั้งกระปุกให้น้องมองกล้องนะครับหนูมองกล้องอย่างเดียว
อันนี้ถ่ายให้ด้วยค่ะ
เอารูปไปอวดเพื่อนลูกพร้อมนะครับ
ถ้าโจมันดับเคาะนะคะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกมันไม่กัดโอ้ย
มันไม่กัด
มันไม่กัดลูกนั่งนิ่งๆเลัย
เก่งมากคร บ
ถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ
น้องกลัวแล้วครับนั่งเลยครับ นั่งใกล้ๆน้องเลยเดี๋ยวคุณย่าหรือคุณยายกางกระปุกไว้ครับ
อุ้ย เอาเห็นน้องข้าวหอมไหมคะ
มองกล้องครับ
หมดแล้ว
เหลืออีกปุกหนึ่งนะครับพร้อมนะครับ
อุ้ย
แม่มันเข้าตาเข้าหอมเลยเหรอ
ไหนลูกดูสิ
ไม่ น้องไม่มีเล็บแต่ว่าหางเขาอะ
หายสะบัด น้องกลัวเลยเหรอ
ได้ลุมๆเลยโอเคเรียบร้อยครับลูก ได้วิดีโอใช่ไหมลุมๆใช่ไหมน้อง
ไหนไหน เขาจะมือเลย
ก็จับมือหน่อย
จับ ไม่ได้ครับ
นี่ค่ะถ่ายรูปแล้ววิดีโอให้
จับน้องไม่ได้เล
อ๋อ
ย วิดีโอและรูปนะครับ
อ๋อเอาไอ้นุชซื้อต่างหากไม่มีใช่ไหม
ก็ 100
ไม่มีซื้อแยกแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อ
ก็100เราตีเป็น100
มาดูกันวะ ยื่นมือแบบนี้เผื่อน้องกันมาหลังไป
โอ้ขึ้นปีนยายจ๋าค่ะ
หาแต่ยาย
<laughs> หายายจ๋าค่ะ
เฮ้ย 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 ดื้อเราอะ
อ้าวไปเลยลูก